อยากเป็น Manager ที่เก่ง อยากเป็น Manager ที่ยอดเยี่ยม การจะเป็นแบบนั้นได้เนี่ยเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ วันนี้เทมจะเอาผลวิจัยจาก Google มาเล่าให้กับทุกคนฟัง ไปฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเธมส์เหมือนเดิมนะครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มใหม่แล้วนะ <laughs> ตอนนี้เล่มที่ 4 นะครับ เมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับ ก็หาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปแล้วนะ มาเปิดมาก็แนะนำหนังสือเล่มใหม่เลยนะครับ <laughs> ก็วันนี้เรื่องที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับลักษณะความเป็นผู้นำที่ดีแล้วกันเนาะในมุมมองของ Google นะครับ ต้องบอกว่าทาง Google เนี่ยเขาได้มีการทำวิจัยขึ้นมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆอัปเดตตัวเขาเรียกว่าคุณลักษณะที่ดีของผู้ที่เป็น Manager เนี่ยมาตลอดเลยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 10 ข้อนะครับ ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้ของ Google เนาะมีชื่อว่า Project Oxygen นะครับ ก็ถูก วิจัยขึ้นมาจากทีม People Innovation Lab ของเขานั่นเองนะครับ ซึ่ง ทั้ง 10 คุณสมบัติที่ว่ามีอะไรนะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันทีละข้อเลยนะครับ ข้อที่ 1 เลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับทุกคน เขาบอกว่าการที่จะเป็น Manager ที่ดีเนี่ย คุณต้องเป็น โค้ชที่ดีนะครับ is a good coach ก็คือคุณต้องเป็นคนที่คอย รู้จักวิธีการโค้ชคนอื่นตั้งคำถามนะครับ เพื่อทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถเดินไปสู่เป้าหมายโดยวิธีการด้วยการหาคำตอบด้วยตัวของพวกเขาเองได้นะครับ เราต้องเป็น โค้ชที่ดีนั่นเองเนาะ คือ เวลาพูดถึงเรื่องการเป็น Manager เนี่ยหลายครั้งเรามักจะคิดว่าอ๋อพอเราเป็นหัวหน้าคนอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า เป็นผู้บริหารเนี่ยเรามักจะต้องคอยตัดสินใจทุกอย่างตลอดเวลาใช่ไหมครับ เราก็ให้คำตอบคนอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปทุกคน เพราะว่า ผู้บริหารที่เก่งๆ หรือว่า Manager ที่เก่งๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีทักษะที่สำคัญมากนั่นคือการ coaching เนาะ ก็คือการทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีขึ้นได้ โดยที่กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาหาคำตอบต่างๆด้วยตัวเองนะครับ เขาแค่ต้องเป็นคนที่ตั้งใจฟังเนาะ คนที่ตั้งคำถามได้อย่างเหมาะสม เพื่อดึงศักยภาพของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยออกมาให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณสมบัติอย่างแรกที่สำคัญนะครับของ Manager ที่ยอดเยี่ยม ถัดมาครับข้อที่ 2 ครับ empowers team and does not micromanage ก็คือคุณต้อง empower ทีมงานของคุณเนี่ยนะให้ได้แสดงศักยภาพนะครับ แล้วก็ไม่เข้าไป จุกจิก micro manage กับงานต่างๆ เขาแบบลงรายละเอียดตลอดเวลา คือปกติแล้วเนี่ยคนมักจะรู้สึกดีนะแล้วก็ถูกรู้สึกว่าเอ้ยฉันได้รับความไว้วางใจอะเวลาที่หัวหน้าของเขาเนี่ยได้ให้โอกาสเขาทำงานอะไรที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับหรือว่าได้ให้โอกาสทีมงานได้แสดงศักยภาพโดยที่ตัวหัวหน้าเนี่ยก็ต้องมีความเชื่อนะว่าทีมสามารถจะทำได้จริงๆแล้วข้อนี้ในฐานะของคนที่เป็น Manager ที่ดีนะครับหลายครั้งเนี่ยมันจะมีความเวลาคุณอาจจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าใหม่ๆเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าทีมจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าเรามักจะเอาศักยภาพเนาะเอาผลลัพธ์ที่ตัวเองทำเนี่ยมาเป็น reference เสมอนะครับมาเป็น base เสมอว่าทุกคนต้องทำแบบนี้สินะแบบที่คุณทำได้แบบนี้สินะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละคนน่ะมันมีวิธีการทำไม่เหมือนกันนะ วิธีที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดก็ได้นะครับทีมคุณอาจจะสามารถคิดอะไรบางอย่างที่มันดีกว่าคุณก็ได้หรือว่าคือมันไม่ได้แบบมีคำตอบเดียวเสมอไปอ่ะไม่ได้มีวิธีการที่ทำได้แบบเดียวเสมอไปนะครับ ซึ่งจริงอยู่เนาะบางครั้งมันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมานะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกระบวนการยอมให้มันเกิดโอกาสให้เกิดความผิดพลาดได้นะครับให้ทีมได้ลองลงมือทำดูเนี่ยมันเป็นการทำให้ทีมได้พัฒนานะครับได้เรียนรู้แล้วก็เป็นการให้ trust เนาะกับทีมงานของเราเป็นอย่างดีเลยนะครับรวมถึงการที่เราไม่เข้าไปจู้จี้จุกจิกเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้ทีมได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับได้สามารถบริหารงานเนาะได้ฝึกฝนแล้วก็สร้างผลลัพธ์ได้ด้วยความมั่นใจแล้วก็ความภูมิใจด้วยตัวของเขาเองได้นี่คือข้อที่2นะครับ empower team and does not micromanage เนาะถัดมาครับข้อ3ครับ create an inclusive team environment showing concern for success and well-being นะครับก็แปลว่าจริงๆแล้วคือการที่สร้าง สภาพแวดล้อมนะครับให้กับทีมให้เกิดความเท่าเทียมกันเนาะแล้วก็ให้คนที่มันมีความหลากหลายสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับประสานงานกันได้เป็นอย่างดีนะครับคือจริงๆแล้วแล้วก็ showing concern for success and well-being นะครับก็คือพยายามที่จะใส่ใจนะครับแสดงให้คนเห็นว่าเราใส่ใจต่อความสำเร็จแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของทีมทุกคนนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรา ทำงานในโลกยุคใหม่เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันเน้นความ inclusive มากเลยเนาะคือการยอมรับในความแตกต่างใช่ไหมครับการที่ เราจะสร้างสิ่งใหม่เนี่ยได้เนี่ยมันต้องเกิดจากการเอาคนที่มีความแตกต่างทั้งในด้านของอะไรอะเชื้อชาตินะสมมุติคุณทำงาน บริษัทข้ามชาติเงี้ยก็จะมีหลายเชื้อชาติเลยนะครับหรือว่าเวลาสร้างนวัตกรรมก็จะมีหลายหน่วยงานอย่างเงี้ยหลายความคิดเห็นหลายมุมมองเนี่ยเข้ามาทำงานด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นทีมมันจะมีความหลากหลายมากขึ้นนะคุณก็ต้องสร้าง environment ให้มันเกิด culture แบบเนี้ยเกิด inclusive team แบบเนี้ยให้ได้นะครับเกิดความเท่าเทียมกันการยอมรับซึ่งกันและกันให้ได้เนาะแล้วก็แน่นอนคือสิ่งสำคัญของแต่ละคนน่ะมันน่าจะดีไหมนะถ้าหัวหน้าของเขาหรือ Manager ของเขาเนี่ยแสดงความห่วงใยใส่ใจต่อความสำเร็จแล้วก็ความมีชีวิตที่ดีของทีมงานทุกคนได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นคุณสมบัติที่สำคัญข้อที่3นั่นเองนะครับ ถัดมาครับข้อที่4 is productive and results oriented นะครับก็คือหมายความว่าอะไรหมายความว่า Manager ที่ดีเนี่ยคุณสมบัติก็คือคุณต้องเป็นคนที่ productive เนาะสามารถสร้างผลลัพธ์ออกมาได้หลายๆอย่างนะครับในเวลาที่อาจจะน้อยหรือว่าผลลัพธ์ที่ว่าพอพูดถึงว่า productive เนี่ยมันก็ต้องมาตรงกับวัตถุประสงค์ใช่ไหมตรงกับเป้าหมายของบริษัทตรงกับเป้าหมายของทีมด้วยนะครับเนี่ยถึงเรียกว่า productive เนาะคือทำน้อยให้ได้มากนะครับแล้วก็ result oriented ใช่ไหมครับก็คือเน้นไปที่ผลลัพธ์เป็นหลักนั่นเองซึ่งข้อนี้มันอาจจะลิงก์กับเรื่องของอะไรครับ ข้อ2ที่ฉันไปพูดไปแล้วนะคือไม่ micro manage นะก็ต้องเน้นที่ result เป็นหลักนะครับพยายามทำอะไรให้คือมันมีโอกาสที่เราลงมือทำได้หลายแบบมากเลยวิธีการมันเปลี่ยนแปลงได้เยอะมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเราเน้นผลลัพธ์ถ้าผลลัพธ์มันได้วิธีการมาดูกันว่ามันคืออะไรเนาะมันอาจจะสามารถเอามาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนแชร์ลิงก์กันได้ทำให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาไปพร้อมกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนี่คือข้อ4ครับ is productive and results oriented นะครับถัดมาข้อ5ครับ is a good communicator นะครับแล้วก็ขยายความนิดนึงคือ listens and shares information นะครับ พูดง่ายๆว่า Manager เนี่ยต้องมีคุณลักษณะของการเป็นนักสื่อสารที่ดีนะครับคำว่านักสื่อสารที่ดีเนี่ยมันไม่ได้พูดหมายถึงการพูดอย่างเดียวเนาะแต่ว่าการสื่อสารคือคุณต้องอะไรครับคุณต้องทั้งฟังใช่ไหมแล้วก็ส่ง ข้อมูลบางอย่างนะครับกลับไปให้ผู้รับสารเพื่อให้มีความเข้าใจที่ตรงกันใช่ไหมซึ่งการที่คุณจะสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับคนฟังได้เป็นอย่างดีเนี่ยคุณก็ต้องฟังคน ผู้พูดกับเราก่อนด้วยถูกไหมว่าเขาพูดอะไรกับเราอะนะคุณถึงจะสามารถนำเสนอสารต่างๆให้เหมาะสมให้มันสอดคล้องกับความต้องการของผู้ฟังได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือ good communicator เนาะคือคุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็เป็นผู้ที่แบ่งปัน information ให้กับผู้ฟังได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ตรงกับความต้องการของเขานั่นเองนะครับนี่คือข้อที่5นะครับถัดมาครับข้อ6ทุกคน support career development and discuss performance นะครับก็พูดง่ายๆว่า Manager ที่ดีเนี่ยต้องเป็นคนที่คอย Support ในเรื่องของการพัฒนา โอกาสทางการทำงานนะหรือว่า career path ของแต่ละคนเนี่ยคือมันต้องถูกวางไว้อะคือการที่เราจะเป็นหัวหน้าคนที่ดีคุณต้องมานั่งคิดเสมอว่าคุณจะทำไงให้ทีมงานของคุณเติบโตได้นะครับทำไงคุณแต่ละคนมีจุดดีจุดด้อยอย่างไรนะครับแล้วเราจะสามารถหาโปรเจกต์เนาะคือเด่นๆเนี่ยไปให้แต่ละคนให้เขามีความโดดเด่นได้ยังไงไอ้หน้าที่แบบนี้มันเป็นหน้าที่ของ Manager ที่ดีทุกคนไม่ใช่แค่แบบมา manage นู่นนี่นะ manage งานไม่ใช่เลยนะครับหน้าที่ Manager ที่ดีเนี่ยคือการพัฒนาคนต่างหากนะครับการทำให้คนเติบโตต่างหากซึ่งการวางแผน career ให้กับทีมงานทุกคนเนี่ยการหาโอกาสให้ทีมได้ รู้ว่า career ของเขาจะเติบโตไปในทิศทางไหนได้แล้วก็คอยเปิดโอกาสเปิดทางให้เนี่ยเป็นหนึ่งในหน้าที่ที่สำคัญมากนะครับแล้วก็เป็นคุณสมบัติที่ Manager ที่ดีทุกคนควรจะมีติดไว้กับตัวนะครับซึ่งการที่เราจะทำ career development ที่ดีได้เนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมา discuss เรื่อง performance กันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณก็ต้องมีการให้ feedback กันและกันเนาะอะไรทำได้ไม่ดีก็ควรจะรีบให้ feedback กันไม่ใช่ไปให้กันตอนที่จะมาประเมินผลอยู่แล้วมันจะไปทันอะไรมันไม่ทันแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะดีกว่าถ้าเรามา คุยเรื่อง performance ต่างๆกันในทุกๆระยะเวลาจะ1 1เนาะเช่นแบบ2เดือนครั้งหรือ quarter ละครั้งอะไรก็ว่าไปนะครับจะได้มีการพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆได้นะอะไรที่มันไม่ดีก็ยังปรับได้ตลอดเวลานะครับซึ่งแบบนี้มันน่าจะดีกว่าที่เราไปบอกทีมงานของเราทีเดียวช่วงปลายปีว่าเฮ้ยคุณทำได้ไม่ดีนะคือคุณเห็นอยู่แล้วว่าทีมงานคุณอาจจะทำได้ไม่ดีแล้วมันมี room ให้ improvement ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับถ้าเราได้มีโอกาสคุยกันแล้วก็บอกเขาตั้งแต่แรกเขาจะได้สามารถไหวตัวทันปรับตัวทันแถมยังสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็ส่งมอบผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ตลอดเวลาด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกสิ่งที่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากของ Manager ในข้อที่ 6 นะครับ support career development and discuss performance นะครับถัดมาข้อที่ 7 ครับทุกคน has a clear vision นะครับแล้วก็ strategy for the team has a clear vision strategy for the team slash นะครับ vision slash strategy for the team นะครับก็คือหมายความว่าการที่เราเป็น Manager ที่ดีคุณต้องมีภาพปลายทางที่ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณอยากได้อะไรจากทีมนะคุณอยากให้ทีมคุณเดินไปทางไหนนะครับหรือว่าคุณมีกลยุทธ์อย่างไรนะครับที่จะทำให้ ทีมของเราได้เดินทางไปสู่เป้าหมายของเราได้เรื่องพวกนี้มันต้องสื่อสารเนาะเพราะว่าถ้าในฐานะที่คุณเป็น Manager นะครับแล้วคุณไม่สามารถมี strategy ที่ชัดเจนได้นะครับ strategy คืออะไรครับ strategy คือกลยุทธ์หมายถึง จุดที่คุณจะโฟกัสอะนะคือเรื่องที่คุณจะทำนะครับที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการนะครับถ้าในฐานะที่เราเป็น Manager เรายังกำหนดเรื่องพวกนี้ไม่ได้เนี่ยนะยังสื่อสารเรื่องพวกนี้ไม่ได้เนี่ยคุณมั่นใจได้เลยครับว่าทีมของคุณเนี่ยก็จะไม่สามารถโฟกัสนะกับการทำงานได้เหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าอะไรคือกลยุทธ์ที่จำเป็นที่คุณจะต้องทำเพื่อส่งมอบผลลัพธ์แล้วก็สร้างให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ นะครับ ถ้าคุณยังกำหนด strategy ไม่ได้นะครับ หมายความว่าคุณไม่สามารถกำหนด priority ในการทำงานให้กับตัวคุณเอง และทีมงานของคุณได้นะครับ ถ้าคุณยังกำหนดไม่ได้ แล้วทีมคุณจะไปกำหนดได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 7 สำคัญมากนะครับ has a clear vision slash strategy for the team นะครับ ถัดมาข้อ 8 ครับ has key technical skills to help advise the team นะครับ ก็ข้อ 8 เป็นเรื่องของ technical skills กันก็คือ Manager ที่อันนี้เทมว่าอาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรด้วยเนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่าคำว่า technical skill ในที่นี้เนี่ยคือหมายถึงคุณควรจะมีทักษะที่เป็นเชิงเทคนิคอะนะที่สามารถที่จะแนะนำทีมงานของคุณได้พูดง่ายๆว่าคุณต้องรู้ว่าทีมคุณทำอะไรนะครับในเชิง operation นะแล้วคุณก็ต้องสามารถแนะนำเรื่องพวกนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเนาะซึ่งเอาจริงถ้าในข้อนี้ถ้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับเทมอาจจะขอบิดนิดนึงแล้วกันเนาะอาจจะเป็น skill ที่จำเป็นสำหรับการทำงานในอุตสาหกรรมของคุณนะครับ functional skill ที่ทำให้งานบรรลุประสบความสำเร็จอะนะคือในฐานะที่เราเป็น Manager เนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับในระดับอาจจะไม่ได้ลึกเท่าเขาก็ได้นะอาจจะในระดับเบื้องต้นเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราต้องสามารถที่จะเห็นภาพรวมแล้วก็ไกด์เขาได้นั่นเองนะครับถัดมาข้อ 9 แล้วทุกคนนะคุณสมบัติข้อที่ 9 คือ collaborate across Google นะครับก็จริงๆเป็นเรื่องของการ collaboration เนาะหรือว่าการประสานงานที่ดีกับ หน่วยงานอื่นๆภายในองค์กรนั่นเองนะครับคือแน่นอนแหละพอเราทำของใหม่ในทุกๆวันนี้ทุกคนมันต้องอาศัยการประสานงานที่ค่อนข้างจะ seamless เนาะแล้วก็คุณต้องเจอกับคนที่แตกต่างกับคุณเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยน่าจะดีนะถ้าคุณสามารถเป็นคนที่ ประสานงานกับบุคคลเหล่านั้นได้หรืออย่างน้อยเนี่ยคุณ connect นะกลุ่มคนของคุณเนี่ยเข้ากับคนอื่นๆได้นะครับให้พวกเขาได้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อนะแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองและเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือ is a strong decision maker นะครับก็เป็นนักตัดสินใจที่ ชัดเจนนะผู้ตัดสินใจที่ เด็ดเดี่ยวนะครับใช้คำนี้เนาะคือต้องบอกว่าแน่นอนแหละคุณสมบัติของผู้นำที่ดีครับคือคุณต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจเนาะแล้วก็เรื่องอะไรที่มันจำเป็นเรื่องอะไรที่ยากๆเนี่ยนะยิ่งคุณอยู่ตำแหน่งสูงเท่าไหร่เนี่ยการตัดสินใจของคุณเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็สำคัญมากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะดีนะถ้าคุณได้ฝึกทักษะการตัดสินใจมาตั้งแต่ที่เริ่มทำงานใหม่ๆนะครับการได้ฝึกเรื่องพวกนี้เนี่ยก็จะค่อยๆทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นนักตัดสินใจที่เก่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัดสินใจได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งพอคุณกลายเป็น Manager ก็คุณก็จะสามารถตัดสินใจแล้วก็ช่วยเหลือทีมงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับหลายครั้งเวลาเราคิดถึงการตัดสินใจเนาะเรามักจะกลัวผิดกันมากไปหน่อยนะครับเพราะว่าแน่นอนการตัดสินใจที่กว่าจะตัดสินใจได้ดีเนี่ยคุณต้องตัดสินใจผิดมาก่อนไม่รู้กี่ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งตัดสินใจผิดมากคุณก็ยิ่งจะตัดสินใจได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็น่าจะดีกว่าถ้าเราค่อยๆฝึกมันเนาะตัดสินใจจากเรื่องเล็กๆนะไปเรื่อยๆจนกลายเป็นนักตัดสินใจที่ ดีแล้วก็เด็ดเดี่ยวได้มากขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่คือคุณสมบัติข้อสุดท้ายนะครับ ผมสรุปทั้งหมด 10 ข้ออีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะ ข้อแรกนะครับ is a good coach นะครับ ข้อที่ 2 ครับ empowers team and does not micromanage นะครับ ข้อ 3 ครับ creates an inclusive team environment showing concern for success and well-being นะครับ ข้อ 4 is productive and results oriented นะครับ ข้อที่ 5 ครับ is a good communicator listens and shares information นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ supports career development and discuss performance นะครับ ข้อที่ 7 has a clear vision slash strategy for the team นะครับ ข้อที่ 8 has key technical skills to help advise the team ข้อที่ 9 ครับ collaborates across Google นะครับ แล้วก็ข้อที่ 10 ครับ is a strong decision maker นั่นเอง และนี่ก็คือ 10 คุณสมบัติที่ดีของผู้จัดการนะครับในมุมมองของ Google นั่นเองเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เอาไปใช้ในการพัฒนาตัวเองแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ต้องการจะเป็น Manager ที่ดีหรือว่าปัจจุบันเป็น Manager อยู่แล้วเนี่ยก็ไปปรับปรุงให้ตัวเองได้มีคุณสมบัติที่ เต็มเปี่ยมมากขึ้นตามที่ Google ได้บอกไว้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ 2050 Podcast ในวันนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ วันนี้เทมมีของขวัญพิเศษสำหรับผู้ฟัง 2050 Podcast และแฟนเพจ thinkต่าง by Thames เท่านั้นมาให้นะครับ ต้องบอกว่าคนที่สนใจในการพัฒนาตัวเองเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะด้านการสร้างนวัตกรรมนะครับ 3 อย่างไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ เทคโนโลยีหรือว่า Business นะครับ มันมีแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์อยู่แพลตฟอร์มหนึ่งชื่อว่า Future Skill นะครับ ซึ่งทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ต่างๆได้นะครับ โดยวันนี้เทมจะมีโค้ดลดกว่า 50% มาให้กับทุกคนนะครับ ถ้าใครสนใจฟังกันดีๆ แล้วเตรียมจดกันไว้ด้วยนะครับ Future Skill เนี่ยเขาจะมีรูปแบบการเรียนให้กับทุกคนได้เลือกเนาะเป็น 2 แบบแล้วกัน แบบแรกก็คือการเรียนเป็นรายปีนะครับ คุณจ่ายแบบบุฟเฟ่เลยนะ จ่ายครั้งเดียวเรียนได้ทุกคอร์สที่คุณสนใจในแพลตฟอร์มเขานะครับ อันนี้คือแบบที่ 1 แบบที่ 2 คือคุณก็เลือกเป็นคอร์สเรียนคอร์สที่คุณสนใจเท่านั้นนะครับ เป็นคอร์สไปนะครับ คราวนี้เตรียมฟังโค้ดโปรโมชั่นสำหรับชาว 2050 Podcast และ thinkต่างดีๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจบุฟเฟ่แพ็กเกจนะครับ เรามีโค้ดลด 50% จากราคาให้กับทุกคนนะครับ โค้ดนี้คือ AFFXTHINK นะครับ เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ AFFXTHINK เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ ลด 50% จากราคาขายเทมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description ด้วย หรือว่าในคอมเมนต์นะกันนะครับ ก็ให้ทุกคนไปกดแล้วก็มันก็จะกรอกโค้ดนี้โดยอัตโนมัติเลย นี่คือลด 50% เลยนะ จาก Buffet Pakage นะครับ คราวนี้แบบที่2เนาะแบบการเรียนเป็นรายคอร์สนะครับ ถ้าทุกคนต้องการจะเลือกเรียนแค่บางคอร์สเท่านั้นเนี่ย โค้ดที่เอาไปใช้ได้นะครับ ลด 100 บาทจากราคาขายนะครับ โค้ดที่ว่าคือ AFFXTHINK1 นะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ AFFXTHINK1 ทั้งหมดเป็นตัวอักษรใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่คือโค้ดลด 100 บาทจากราคาขายเมื่อเลือกเรียนเป็นรายคอร์สนะครับ เช่นเดียวกันเทมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ในด้านล่าง description รวมถึงในคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนสามารถมากดแล้วมันก็จะเติมโค้ดให้กับทุกคนอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ยังไงถ้าสนใจเนี่ยก็ลองไปใช้กันดูหวังว่าจะทำให้เข้าถึงการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้ในความสบายกระเป๋าที่มากขึ้นเนาะแล้วก็ได้ทดลองอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ